สวัสดีค่ะ รุจิกาญจน์เครื่องรางวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิม วันนี้ก็ได้นำเครื่องรางวัตถุมงคลมารีวิวให้กับทุกท่านที่รักศรัทธาในเครื่องรางของขลังของครูบาอาจารย์ มีดเล่มนี้ที่ได้นำมารีวิวนี้ก็เป็นมีดยุคต้นหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนครสวรรค์นะคะ เป็นด้ามไม้ฝักไม้ เป็นมีดเก่าบ้านๆนะคะ เก่าเดิมๆ เก่าธรรมชาติ เป็นมีดเล็กๆ ทรงเล็กๆนะคะ ขนาดความยาวเฉพาะใบ 4 นิ้วครึ่ง ยาวรวมด้ามและฝัก 7 นิ้วกว่าๆ เป็นมีดที่พกง่ายนะคะ ไม่ได้ยาว รวมด้ามฝัก 7 นิ้วกว่าๆ พกง่ายพกสะดวก เรียกมีดหั่นหมากนะคะ เก่าธรรมชาติ เก่าบ้านๆ จานเป็นทองเหลืองนะคะ ตรงกลั่น กลั่นแน่น เป็นมีดหั่นหมากทรงเล็กๆนะคะ มีดยุคต้นหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพนครสวรรค์ อยากทักทายพูดคุย ก็ทักทายเข้ามากันได้เลยนะคะ หรือแอดไลน์มาได้เลยที่เบอร์ 0926629665 รุจิกาญจน์นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ด้ามไม้ฝักไม้ ทักทายมาพูดคุยกันได้เลย หรือแอดไลน์มาได้เลยที่เบอร์ 0926629665 รุจิกาญจน์ค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ รุจิกาญจน์เครื่องรางวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิม สวัสดีค่ะ